ว่าเธอดื้อเธอแสบแต่ในที่สุดเธอก็ได้เปลี่ยนทัศนคติจนทำให้เธอกลายเป็นที่รักของทุกๆคนไปแล้วนะครับ
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้
เอาน้ำไม่รับเลยไหม
นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใคร ลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ทุกทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ จะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน เพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ ขอให้เป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป เพราะหัวใจเราผูกกัน
เธอคนนี้นะครับ ที่เป็นคนของตัวเองสูงจนหลายๆคนก็มองว่า
และทุกทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป เพราะหัวใจเราผูกกัน
ใจอ่ะไปแล้วอ่ะ อ่า ไม่ได้ค่ะนึกถึงอะไรก็ โอ๊ยไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ โอ๊ย หนูไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆอ่ะนอกจากเอาเอาพูดก็ได้ ก็คงต้องพูดคำเดิมๆนะคะว่าขอบขอบคุณจริงๆจริงๆเลยนะคะ ทุกๆคน อาถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกันยิ้มมีความสุขนะคะขอบคุณทุกคนที่ทำให้ เจเขายิ้มด้วย ก่อนหน้านี้ก็ เคยพูดกับตัวเองนะว่าถ้าย้อนกลับไปได้อะ จะบอกว่ามึงอย่ามาประกวดเลยเหนื่อย มันมัน มันก็เหนื่อยมากมากจริงอะ แต่ว่า ทุกคน เขาทุกๆคนจริงๆค่ะไม่งั้นหนูก็คง กลับบ้านไปแล้วอะ หลายๆอย่างแบบ หนูคิดว่าหนูไม่ควรจะต้องมา เจออะไรที่แบบว่า เราแค่ไปเรียนแล้วก็กลับ มานอนไม่ได้หรอ เออ หนูแค่อยากเป็นคนธรรมดาคนนึง แต่ว่า ไม่เป็นไรหนู เดินมาถึงตรงนี้แล้ว ตัววันนี้ ถ้าหนูกลับไป หนูก็คงไม่พูดอะไรกับมันหรอก หนูก็คงบอกว่าถ้าได้พูด กับ คนเก่าจริงๆ จะบอกมันว่า สิ่งที่แกจะได้รับต่อจากนี้ไปอ่ะแม่งโคตร โคตรยิ่งใหญ่เลย ถึงมันจะเหนื่อยมาก แต่ขอให้ตั้งใจหน่อย แล้วมันจะดีเอง ขอบคุณทุกคนที่ เปลี่ยนความคิดหนู ขอบคุณค่ะ ก็ได้ค่ะ